สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะก็ยัง Home Isolation อยู่แต่ว่า เสียงก็เริ่มกลับมาแล้วถึงยังจะไม่ 100% แต่ว่า ก็ดีขึ้นมากๆแล้ว วันนี้ก็เลย จะมาชวนคุยกันดีกว่าเนาะถึงอาการว่าแบบ หลายๆคนตอนนี้แบบโอมิครอน มันแรงมาก คือ คิดว่า ทุกคนที่ติดอยู่ในช่วงนี้ก็น่าจะโอมิครอนสักเกือบสัก 100% ไปแล้วอะ ก็เลยจะมาชวนคุยว่าเอ๊ะอาการแบบนี้แบบฉันติดหรือยังวะเอามาแชร์กันนะคะ ก็ ว่าก่อนที่ชมพู่จะตรวจเจอ2วันเนี่ย เป็นวันที่แบบ มี activity ออกแบบออกแดดอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกเย็นวันนั้นเราก็รู้สึกเพลียๆแต่ก็รู้สึกว่าเป็นปกติในการที่แบบปกติแล้วที่ไป ออกแดดอะไรอย่างเงี้ยก็ น่าจะเป็นปกติ แต่ว่านอกจากแค่เพลียเนี่ย เย็นวันนั้นอะนาฬิกาที่เราใส่ก็คือ Garmin เนาะ สมาร์ทวอทช์อันอื่นก็น่าจะมี มันจะมีตัววัดค่าความเครียด มันเตือนขึ้นมาว่าแบบ เฮ้ย ความเครียดมันสูง เราก็แบบ เอ๊ะ นาฬิกามันไม่เคยเตือนขนาดนี้ แต่ก็ยังไม่ได้สนใจอะไร จนกลับบ้านมาถึงบ้านก็มาเช็ค มันก็สูงกว่าวันปกตินะทุกคน เพราะว่าปกติก็จะแบบ 30 40 บ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเกิน 50 เลยค่าความเครียด แต่ว่า วันนั้นอะนาฬิกาเตือน แล้ววันถัดมานะคะ วันถัดมา 1 วันก่อนที่จะตรวจเจอ ATK ขึ้น 2 ขีดเนี่ย ก็เช้าวันนั้นก็ ตรวจ แต่ว่าไม่เจอ แต่ทั้งวันอะรู้สึกแบบ เพลีย แล้วก็รู้สึกแบบหัวมันตื้อๆอะ เหมือนจะปวดหัวก็ไม่เชิงนะ หัวมันตื้อๆ ใช่ แล้วก็ ความเครียดก็คือ 80-90 เนี้ย ทั้งวันไม่ลดเลยนะทุกคน ในแบบดูจาก Garmin ก็เลยรู้สึกว่า ร่างกายไม่โอเคแล้ว ตอนเย็นก็เลย ก็คือกินพาราไปนะคะ ตอนพอตกเย็นกลับมาบ้านเนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบ รู้สึกเริ่มตัวแบบรุมๆ ก็เลย กินยาแล้วก็นอนนะคะ จน ตื่นมาอีกวันหนึ่ง ก็ ตรวจเจอ ATK 2 ขีดค่ะทุกคน ก็ อาการโดยรวมก็คือเพลีย แล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยแบบ รู้สึกปวดหัวอะปวดหัวมึนๆตื้อๆหัวนะคะ แต่หลังจากนั้นอะอาการก็จะมาเต็มมากนะแบบเจ็บคออะไรเงี้ยหลักๆนะหลักๆก็จะเป็นเจ็บคอเป็นไอนะคะ หลังจากที่ตรวจเจอโควิดแล้วอะค่ะทุกคน ก็เลยคิดว่า ทุกคนดูแลสุขภาพกันนะคะว่า โอมิครอนเนี่ยน่าจะติดกันง่ายมากขึ้นนะเพราะว่าสังเกตจากคนรอบตัวช่วงนี้ติดกันเยอะมากๆนะคะก็ ยังไงก็ดูแลตัวเองคือแต่เนี่ยคิดว่าเพราะว่าเราอะ ร่างกายมันอ่อนแอช่วงนั้นด้วยอะเหมือน คือคนที่อยู่รอบตัวเราอะก็คือไปเสี่ยงมาพร้อมๆกับเราใช่ป่ะหมายถึงว่าการใช้ชีวิตอะไรเหมือนกันแต่ก็ไม่ติดแต่เราอะ เหมือนกับแบบพอมีช่วงที่อ่อนแอช่วงหนึ่ง เชื้อที่แม่งอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วอะมันก็แบบเข้ามา แบบว่าก็เลยพ่ายแพ้ต่อนางโควิดไปนะคะทุกคนก็ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย